กราบสวัสดีนะครับวันนี้นักล่าเกมของเรายังอยู่กันกับ AE casino แล้วก็เสือมังกรนะครับกับทุนหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทมา
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ตาแรกไปกันเลยกับมังกรนะครับไม่ต้องรีรอรอรีมาขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกม channel ที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะครับเกมไหนเหมาะกับการลงทุนเราจะพาคุณไปรู้จักกด subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยกับตานี้นะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แฟบแฟบเรียบร้อยนะครับของเราเก้าของเขาสาม
มังกรเก้าแต้ม เสือสามแต้ม
นะ ลุ้นใบเดียวมันก็อย่างนี้แหละช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงบาคาร่า
มังกรชนะ
fever นะ fever ยังไงนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
fever ตรงที่คนเล่น
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เยอะมากเลยนะครับช่วงนี้เออนะยิ่งมีข่าวเกี่ยวกับพวกโควงโควิดอะไรเนี่ยที่ผ่านมานะก็หันมาเล่นกันเยอะอ่ะเราไปมังกรนะครับสีแดงต่อเนื่องเลยนะทุนเอามาไม่เยอะก็นี่แหละ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นะอาศัยเล่นหลายๆรอบหลายๆตาเก็บเล็กเก็บน้อยผสมกันไปนะมา ต่อเนื่องอะไรวะน่ะ
มังกรคิง
โอ้โห ขอบเหมือนกันแต่เราเป็นคิงเขาเป็นแจ็คเรียบร้อยนะมาสองไม้ติดนะครับกับ
เสือแจ็คมังกรชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
น้องหนูคนนี้นะ dealer คนสวย
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
อ่า ไปมังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรเสือนะวัโทมังกรสีแดงของเราเสือสีน้ำเงินนะมาตานี้สามไม้ติดหรือเปล่าสองร้อยบาทลงเข้าไปแล้วยังไงน้องผายมือ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
น้องนี่ผายมือปิดไปแล้ว stop betting นะครับอ่านะอ่าเปิดมา
มังกรห้าแต้ม
เรียบร้อยเก้าต่อห้าแม
เสือ่เก้าแต้ม
กินไปเลยนะครับผมนะ
เสือชนะ
อ่ะหากอยากร่วมล่าเกมอย่างนี้นะครับ add มาเลย แอทแปดแปดยูเนียนนะจ๊ะฝากไว้หน่อยละกันนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ไป เราจะไปที่พี่เสือกันต่อนะครับแบบต่อเนื่องละเลงใจกันเลยแล้วน้องก็เต้นให้ดูดีดนิ้วตามจังหวะตบมือสองทีอะแปะแปะแปะแล้วก็นี่โยกย้ายสายสะโพกนะตามธรรมดาของ dealer
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
dealer นั่นเองอ่าน้องบอกหยุดพี่จะเปิดไพ่เปิดขึ้นมาแล้วยังไงนะเอดไม่มีค่าอะไรเรียบร้อยบวกมาอีกหนึ่งไม้สวยๆนะครับผมนะฝากไว้ด้วยละกัน
มังกรหนึ่งแต้ม เสือห้าแต้มเสือชนะ
add กันมาเยอะๆกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เริ่มการวางเดิมพัน
ที่อยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลย แอทแปดแปด ยูเนียน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปการล่าเกมครั้งต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ